สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับ Leader G Plus เรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่ในรถคันนี้ ชุดกล้อง 360 องศานะครับอันนี้กล้องด้านหน้า กล้องด้านข้างก็จะอยู่ที่ใต้กระจกมองข้างนะกล้องมองหลังนี่ก็จะมีมาอยู่แล้วใน Fortuner Leader ทุกรุ่น ขนาดล้อขอบ 18 สีดำด้านมากับยาง 265 60 ขอบ 18 นี่และมาแล้วครับกับประตูเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า วิดปิดที่ด้านท้ายให้ด้วย นี่มีปุ่มปรับกล้องมอง 360 องศา ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า นี่และคันนี้ Leader G Plus มีเซ็นเซอร์ลมยางให้ด้วย นี่และตัวนี้อุปกรณ์มาใหม่ เป็นกล้องที่เอาไว้จับระบบ FCW ก็คือเตือนก่อนการชนและ TMN ก็คือเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว นอกนั้นมีจุดเด่นอะไรอีกบ้างที่น่าสนใจสำหรับ Leader Plus นี่ Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ได้อารมณ์เหมือนเกียร์ธรรมดา เครื่องเสียงมี 6 ลำโพง เครื่องปรับอากาศแยกซ้ายขวา ปรับอุณหภูมิได้อิสระ มีช่องเก็บของด้านหน้าตอนบน มีช่องแอร์มาเลี้ยงตรงนี้ได้ cool box เอาไว้รักษาความเย็นแต่ไม่ใช่ตู้เย็น ช่องชาร์จไฟมีทั้ง USB Type A แล้วก็มีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ 120 วัตต์ จุดเด่นด้านหลังของ Fortuner มีอะไรบ้างนี่มีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ 120 วัตต์ นี่แล้วก็มีช่องปลั๊กไฟรูขาคู่แบบนี้ด้วย นี่ตัวปรับแอร์ด้านหลังเป็นแบบดิจิตอล เดี๋ยวนี้ Blind Spot Monitor และ RCTA มีใน Fortuner ทุกรุ่นแล้ว คันนี้ลมยางเติม 32 ปอนด์ทั้ง 4 ล้อเลย คันนี้เติมน้ำมันดีเซลรองรับได้ถึง B20 คันนี้ล้อยางอะไหล่จะเป็นล้อแม็กเหมือนล้อที่ติดรถมาเลย ไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ 8 ทิศทาง นี่มีกระดกยกทั้งตัวลงทั้งตัว มีกระดกพักน่องด้วย สนนราคา Leader G Plus รุ่นใหม่ ราคา 1,439,000 บาท แต่คันนี้ขาวมุกเพิ่ม 12,000 บาท ชอบกันไหมสำหรับ Leader G Plus